เดี๋ยวเราดูกัน ว่าต้องเดินไปทางไหน
ต้องไปเมโทรต้องเดินตรงไป GTC เนี่ย ชั้นนี้แหละเดินตรงไป
เลเวล2อ่ะเปปะมีโอเคนะ เก็บปะเราไปเข้า เดิน มอจะไปทะลุ ในหนานจิงโรด ที่เดิมที่เราเคยไปกัน หิวไหม
Chaque bouchée une symphonie.
วันนี้ถือว่าคนน้อย
Marché aux couleurs, macarons qui fondent en douceur.
คือข้างในนี้หอมขนมปังมากทุกคน 4 หยวนนะถูกสุดแพงที่สุดก็9 หยวน
这边有那个咸法乐伯爵雪域奶茶可以尝一下哦。咸法乐伯爵雪域奶茶。
แล้วก็จะมีเป็นเค้กด้วยทุกคน 150
伯爵雪域奶茶可以试喝一下哦。
จอดกัน โอเค ถึงที่จอดจักรยานแล้วทุกคน คราวนี้เราก็เหลือแค่ สแกนออก ทางเข้า Without ticket bring ID card ต้องเอา ID card ไปด้วย เดี๋ยวถามเขาก่อน Access facility with ticket and valid ID card Access for rent ว่าแค่ ชาวต่างชาติก็ต้องพกพาสปอร์ตไม่ก็บัตรประชาชน ถ้าใครไม่มีก็ต้องมาเดิน มุมตรงนี้ก่อนเพื่อมา ลงทะเบียนเข้า ส่วนใครที่ มีพาสปอร์ตก็สามารถเดินอีกช่องหนึ่งได้เลย แล้วก็ เข้ามาซื้อบัตรปกติ บางคนอาจจะซื้อมาก่อน ซื้อล่วงหน้าซื้อออนไลน์เข้ามาแล้ว
馆为禁烟场所，请勿在馆内吸烟。
ไป โอ้ไปได้หมดเลยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ชั้น2อ๋อเขาอยากให้เราเดินลงไปข้างล่าง โอ้ชั้นใต้ดิน3ชั้นอ่ะ
小心点，
好，去吧。开完的小朋友可以。
คือ
3 days later.
อยากจะสรุปว่า ใครจะมาต้องเผื่อเวลามากกว่า2ชั่วโมงเพราะว่ามันใหญ่มากมันมีเนื้อหาอะไรให้ดูเพียบเลย อันนี้คือเรารีบเดินด้วยนะ รีบเดิน คือมันเยอะมากมันมีแบบมีตั้งแต่อวกาศวิทยาศาสตร์แร่เปลือกโลกไม้ยันสัตว์เล็กยันสัตว์ใหญ่ มด ทุกอย่างสัตว์มีปีกสัตว์น้ำสัตว์บก แพลงก์ตอน เสื้อผ้าชนเผ่าย้อนยุค คือมีทั่วมีหมดเลยอะ แต่ว่าวันนี้เราเจอแจ็คพอตคนเยอะมากเด็กๆไอ้จิ๋วเยอะมากเขาน่าจะมาทัศนศึกษากันพอดี ใครจะมาก็เตรียมตัว เผื่อเวลาเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปวัดหลงหัวครับ เพราะว่าแถวนั้นมีของกินอร่อยเดี๋ยวเราขอแวะไปดูนิดนึงทุกคน
ข้างบนเป็นวัด
ข้างบนนี้จะเป็นวัดแต่เราขอไปเข้าห้องน้ำที่ห้างก่อน
ที่มีสอง
ไม่ไหวละปวดฉี่มากเลย ปวดฉี่มากเลย ห้องน้ำอยู่ไหน
รู้อ่ะ
โอ้อันนี้ก็คือชั้น ลงไปข้างล่างชั้นใต้ดินอีกนะเนี่ย
คนน้อยมากไม่มีคนเลยอ่ะ
ร้านนี้เหรอ ถึงพอดีเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อนละกันแล้วก็ค่อยไปดูที่วัดไป ใช่แล้วก็ให้เลือกน้ำราคาหนึ่ง แล้วก็ถ้าอยากจะเอาอะไรก็บวกราคาเข้าไป เอาเนื้อแพะมาเขาบอกว่าเขาไม่กิน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า จะเป็นยังไง โอเคปะ คือถ้าหม่าล่าก็ต้องเอาเสียเงินนะ
เหมือนเขาให้ใส่น้ำเข้มข้นแล้วก็ให้แบบเติมน้ำซุปมา
อร่อยอร่อย ทุกคนเมื่อกี้นี้คือ อร่อยมาก เป็นบุฟเฟ่ชาบู มีหลายน้ำซุปเลย อิ่มมากท้องคือแบบ อิ่มมากอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็ จะออกมา เดินย่อย ข้างนอก
携带大件行李，
แล้วก็กลับ
使用手推车，行动
โรงแรม พักผ่อน
可。
มืดแล้ว ตอนมายังแดดออกอยู่เลย ทุกคนตอนนี้เรารอรถเวียนกันครับผม เราก็มาอยู่ตรงด้านนอก ของสนามบิน คน ยืนรอผิด ประตู ต้องวิ่งไปขึ้นรถเวียนโรงแรม อย่างมันนะ ว้าว ว้าว